วันนี้เรามีข่าวสารที่น่าตื่นเต้นในแวดวงวิทยาศาสตร์และเคมี การสร้างธาตุซูเปอร์หนักที่ยังไม่มีใครเห็นมาก่อน นักเคมีกำลังพยายามสร้างธาตุที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ธาตุที่มีชื่อชั่วคราวว่า Unbinilium และมีเลขอะตอม หนึ่งร้อยยี่สิบ ซึ่งเป็นธาตุที่หนักที่สุดในโลกถึงแม้ว่าจะยังไม่ถูกสังเคราะห์อย่างเป็นทางการแต่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากในวงการวิทยาศาสตร์ ในตารางธาตุที่เราใช้ปัจจุบันนี้ธาตุที่มีเลขอะตอมมากที่สุดคือ หนึ่งร้อยสิบแปด ปอกเนเซน แต่ทฤษฎีกล่าวว่าธาตุที่มีเลขอะตอม หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็มีอยู่จริง และนักวิทยาศาสตร์จากห้องปฏิบัติการแห่งชาติลอนเบอร์กลีย์กำลังพยายามสร้างธาตุนี้ขึ้นมาให้เกิดจริง ด้วยการใช้ลำแสงไทเทเนียม ซึ่งเป็นการสังเคราะห์ธาตุที่มีมวลมากกว่า หนึ่งร้อยสิบแปด แต่ที่น่าสนใจคือการสร้างธาตุใหม่นี้ ไม่ใช่เรื่องง่ายหัวหน้ากลุ่มวิจัยธาตุหนักจากญี่ปุ่น คุณฮิโรมิต ฮาบะกล่าวว่าการสังเคราะห์ธาตุที่มีมวลมากกว่า หนึ่งร้อยสิบแปด จะช่วยยืนยันการมีอยู่ของธาตุในอุดมคติที่มีมวลมากกว่า หนึ่งร้อยสิบแปด ที่สังเคราะห์ได้ในปี สองพันสอง และนี่คือส่วนที่น่าสนใจ นักวิทยาศาสตร์คาดว่าธาตุ Unbinilium จะเป็นธาตุในกลุ่มโลหะแอลคาไลเออร์และจะมีลักษณะคล้ายกับแบเรียมและเรเดียม อีกหนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจคือการสร้างธาตุใหม่นี้จะใช้กลยุทธ์ที่แตกต่างจากการสร้างธาตุที่มีมวลน้อยกว่า หนึ่งร้อยสิบแปด ซึ่งมักใช้ลำแสงแคลเซียม สี่สิบแปด นักวิทยาศาสตร์คิดว่าการสร้างธาตุ Unbinilium จำเป็นต้องใช้ลำแสงไทเทเนียมที่มีความร้อนสูงกว่า และนี่คือสิ่งที่ทำให้การสร้างธาตุนี้เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นและยากลำบากอย่างไรก็ตามการสร้างธาตุใหม่นี้จะเป็นการเพิ่มความรู้ในวงการวิทยาศาสตร์ และเปิดโอกาสให้นักวิจัยสำรวจความสัมพันธ์ระหว่างธาตุและลำแสงไทเทเนียม และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่คนทำใจไม่ได้ การสร้างธาตุใหม่นี้อาจเป็นเพียงเรื่องที่น่าสนใจในวงการวิทยาศาสตร์เท่านั้นแต่มันอาจมีผลกระทบต่อโลกในอนาคตถ้าธาตุนี้สามารถสร้างขึ้นมาได้จริงมันจะเป็นธาตุที่มีมวลมากที่สุดในโลก ซึ่งอาจมีผลกระทบต่อการพัฒนาเทคโนโลยีในอนาคต อย่างไรก็ตามการสร้างธาตุใหม่นี้ยังคงเป็นเรื่องที่น่าติดตามมีผลกระทบอย่างไรกับการพัฒนาเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ ในอนาคต คุณคิดว่าธาตุใหม่นี้จะมีผลกระทบอย่างไรกับโลกในอนาคต อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็น